ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ เติมเกม พับจีโมบาย เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ
တတိရှိရ
สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop dot com นะ
တတိရှိ ရတော့
มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด
ပေါ်ပေါ် ပလန် လိုက်တော့ဗျ
สิบ เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ เฮ้ย หน้าเรา ไม่มีปืนนะครับ หาปืนก่อน ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ไม่อยากหัวร้อนครับ อย่ามาลงตรงนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยตายหลายรอบแล้วนะครับ ตายแล้วก็เกิดใหม่ ตายแล้วก็เกิดใหม่อยู่เงี้ย คือแบบว่าเมืองมันเป็นวงกลมนะครับ มันออกแบบมาให้เราเนี่ย โดนล้อมง่ายนะ เรานิ่งๆไว้นะครับ รอเกมนะ เฮ้ย เฮ้ย เจ็บอยู่ เออ สวย เอ้า ตายเลย เก็บงานก่อน เหมือนว่าจะมีตัวอยู่บนหัวเรานะครับ แล้วก็ทางซ้ายด้านหน้าเรากำลังวิ่งมา นิ่งๆไว้ รอจังหวะ มาละ เฮ้ย โอ้โห ลูกซองด้วย โอ้โห ถ้าโดนนี่เรียบร้อยนะครับ กลับล็อบบี้แน่นอนนะ เออ จากที่ลองเล่นมานะ ผมว่าเราเล่นรอบนอกดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วคนเยอะเนี่ย หาปืนนะครับ หายาแล้วก็ออกมาด้านนอกนะ อย่าไปอยู่ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยคือแบบผมพยายามหาทางเอาตัวรอดแล้วนะครับ แต่ก็ยังตายอ่ะ ไม่รอดทุกทีนะครับ เฮ้ย หน้าเรา สวย ย่องมาเลยแม่ กะว่าจะเนียนนะครับ มีเสียงเท้าด้านหน้าเรานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างในหรือเปล่านะ เอาจริงๆอ่ะเล่นในเมืองนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างในหรือว่าข้างนอกแบบนี้ ก็อันตรายหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็มีตัวที่เขาไปลงเมืองอื่นนะครับ แล้วก็มารอดักเรานะครับ หรือไม่ก็คนที่เขาตายนะครับ โดดลงมาข้างบนน่ะ เขาจะชอบลงมาด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะ พยายามมองในแผนที่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับ ว่าในเมืองเนี่ยหมดหรือยังนะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนบินหรือเปล่า เขาขี่ตัวบินน่ะ มีเสียงเท้านะครับ เฮ้ย เก็บงานเลย มีเสียงเท้าอยู่ด้านบนนะครับ บนหัวเราอ่ะ ผมว่าอยู่บนหลังคาแน่เลย เราต้องอยู่ชิดกำแพงไว้นะครับ นี่ไง ดูสัญลักษณ์บนหน้าจอนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ลักษณะเหมือนปีกอะ แสดงว่ามีตัวบินอยู่ใกล้ๆเรานะครับ แล้วก็รอยเท้านะ อยู่บนหัวเราเหมือนจะโดนตัวรอบนอกยิงมานะครับ เราต้องพยายามล่อให้เขาลงมานะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ด้วยถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์เนี่ย เราจะขยับซ้ายหรือว่าขวาไม่ได้เลยนะครับ หลอกล่อนะครับ ทำท่าเหมือนจะไปนะ ดูว่าใครจะใจเย็นกว่ากันนะครับ เฮ้ย ขยับแล้ว ลงมา สวย เอาตายเลย แม่ ตอนนี้ในเมืองเหลือคนเดียวนะครับ แล้วก็รอบนอก ไกลๆนะ เราฟาร์มของนะครับ เก็บของแล้วก็ปั๊มยาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คนเดียวในเมืองแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ปล่อยไปเลยนะ อย่าไปหา เพราะว่าดูเหมือนเขาจะดักอยู่นะครับ นิ่งๆเนียนๆเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่บนหลังคาหรือเปล่านะครับ ผมมาเบอเอ้ย สองคนแล้วว่ะ เออ ผมว่าเราเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ เฮ้ย เจอละ อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ เพิ่มมาเป็นสามคนละ ผมจะพยายามหาทางเข้าไปชิดนะครับ เฮ้ย เหมือนจะบวกกันอยู่อะ เราต้องอาศัยจังหวะนี้นะครับ เข้าไปชิดนะ เฮ้ย เขาเห็นผมปะ เฮ้ย เอา โอ้โห ทีเล็ก ออกมาเลยตอนนี้บังหมดเลย โอ้โห เอ้ย ไม่โดนเลยอะ จังหวะเก็บของนะครับ โยกขึ้นโยกลงนี่แบบ แม่ อย่างตึงอะบอกเลย มีตัววิ่งมาทางขวานะครับ เขายิงเราได้นะ เราวางสโมกปิดไว้นะครับ เราเอาตัวขวาก่อน เอาหลบพอดีเลยอะ โอ้โห จังหวะแต่ละคนสุดยอดจริงที่นี้ ผมว่าเราออกมาด้านนอกแล้วก็วิ่งอ้อมไปดีกว่า ผมไม่กล้าวิ่งตัดกลางไปนะครับ พยายามจะหาทาง ยิงแบบ พยายามจะหาทางอ้อมไปยิงนะครับ แต่ว่า โอ้โห ระยะทางไกลเหลือเกินทางเข้าอยู่ไหนอะ เสียงเท้าเหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับ โห สองกล่องนี้ดูท่าทางจะ จะหนีนะครับ แต่ว่าไม่ทันแน่เลย จะใช้ตัวไดโนเสาร์บินไปนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะขับ เอยจะขี่ไดโนเสาร์เนี่ย เราต้องใช้เชือกคล้องก่อนครับ มันต้องมี delay นะ ประมาณ ห้า วิหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ประมาณนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นมันขี่ทันทีไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะขี่ครั้งแรกอะ รอนะครับ นิ่งๆเนียนๆไว้ รอจนกว่าเขาจะลงมานะ ผมว่าเราขยับไปด้านหลังดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้ผมกลัวจะโดนล้อมอ่ะ เฮ้ย ลงมาละ สวย เก็บงานเลย เขาน่าจะคิดว่าผมอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเขาโดดลงมาเนี่ย เขาก็จะกระโดดใส่ผมเลย ดีนะผมขยับมาก่อนนะ ยังเหลือเพื่อนเขานะครับ เฮ้ย เสียงปืน น่าจะสองคนหรือเปล่า เหมือนว่าตัวบนหัวเราเนี่ยจะโดนยิงนะครับ นี่ไง เราอาศัยจังหวะนี้นะครับ เข้าไปแจมเลย เข้าด้านหลังเขานะครับ เฮ้ย เรียบร้อยตายไปหนึ่งคนนะ เหลือคนเดียว นี่ไง สวย เก็บงานเลย จังหวะแจมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงปืนแบบนี้ อย่าไปกลัวนะครับ พยายามหา หามุมเล่นนะครับ เฮ้ย เสียงปืนข้างนอกนะ แต่ว่าวงมาแล้วนะครับ ผมว่าเราขี่ทีเล็กเข้าวงดีกว่าไป ทำเป็นเล่นไปนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ ทำมาดีนะครับผมว่า คือแบบ ดูการเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเพิ่มอะไรเนี่ย ขนาดปรับ ปรับกราฟิกแบบต่ำๆนะ ตัวไดโนเสาร์นี่เหมือนอยู่นะครับ เฮ้ย เสียง เสียงเท้านะครับ เอาเรียบร้อย เหยียบเฉย คนปะน่ะ เอา ผมไม่ได้เห็นตัวนั้นนะ บังเอิญไปเหยียบเฉยเลยโถเอ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นวิลสันหรือเปล่านะ น่าจะวิลสันนะ ผมว่าเราไปดีกว่าไป เฮ้ย ทางซ้ายเรา มีเสียงปืนนะครับ หูย บวกกันใหญ่แล้วอะ ต้องแจมนะ แต่ว่าเราต้องไปหาที่เล่นก่อนนะครับ ตรงบ้านน่าจะเล่นได้นะ เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ คือแบบมองเห็นหมดเลยนะครับ ทางซ้ายเราหนึ่งคนนะ แล้วก็ข้างหน้าเรา เอาตัวหน้าก่อนนะครับ เขาน่าจะไม่รู้นะว่าผมมา เฮ้ย นี่ไง หืม เจ็บ เอ้า นึกว่าน็อก สวย ทางซ้ายเรานะครับ ตรง ตรงเนินนะ เหมือนว่าเขาจะยิงตัวอื่นอยู่นะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนหัว ต้องชาร์จนะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่กี่คนนะครับ วิ่งมาทางซ้ายนะ น่าจะหลบอยู่หลังกำแพงนะครับ กำแพงแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปชาร์จน่ะ เสียเปรียบนะ เพราะว่ามันเป็นทางตรงยาวนะครับ แล้วก็กำแพงเนี่ย เขาสามารถจะพีคออกมายิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ระเบิดก่อนดีกว่านะ โดนปะ เอ้า ไม่โดนเฉยเลย ด้านหลัง เอ เค นะครับ เฮ้ย สวย เก็บงานเลย ไม่ได้อะ ตัวด้านหลังผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาหรือเปล่านะครับ เก็บงานก่อน แต่ว่าตัวเนี้ยวิลสันนะ ผมว่าตัวนั้นที่ใช้ เอ เค เนี่ย น่าจะโดนวิลสันยิงแน่เลย เสียงปืนอยู่ใกล้นะครับ ลาดก่อน อยู่ตรงก้อนหินนะ ผมว่านะครับ ลองใช้ระเบิดดูก่อนนะครับ ระยะทางไกลนะ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ระวังนะ เดี๋ยวโดนยิงนะครับ เฮ้ย เกือบถึงอยู่นะ ลองใหม่นะ สูงๆเลย ถ้าไม่ถึงเนี่ย เราต้องขยับไปทางซ้ายนะครับ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเรา เฮ้ย ก็ปาระเบิดมา เราขยับไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ลงเนินต่ำนะ ใช้เนินด้านหน้าเนี่ย เป็นที่กำบังนะครับ ตรงไหนวะ ลืมไปแล้วอ่ะ น่าจะก้อนนี้แหละ ใช่ไหม ผมก็ลืมนะครับ ลืมดูอ่ะ แต่ดูแล้วน่าจะมีก้อนเดียวนะครับ เอา เฮ้ย โอ้โห เอ้ย ลืม ลืมดูเวลา นานเกิน หมดแล้วนะครับ ระเบิดอ่ะ ผมว่าเราต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าวงก็ถือว่าแรงอยู่นะ ปั๊มน้ำสู้วงก่อนนะครับ มีระเบิดปะ เฮ้ย มีอยู่ เราอ้อมไปทางขวานะครับ หาทางเข้าไปชาร์จดีกว่า เดี๋ยวเราใช้สโมกนะครับ ปาดักตรงหน้าไว้ปิดทางนะครับ จังหวะที่เราจะวิ่งเข้าไปอ่ะ เขาจะได้มองไม่เห็นเรา แล้วก็ยิงเราไม่ได้นะครับ ยังอยู่ปะ เฮ้ย เสียงเท้า นี่ไง สวย เอ้า ตายเลย วิ่งออกมาแบบนี้แสดงว่าคิดว่าผมไปแล้วแน่เลยนะครับ หรือว่าจะมาชาร์จ ไม่แน่ใจอ่ะ เราเก็บของนะครับ เราก็รีบไปดีกว่า เฮ้ย อ๋อ นึกว่า เอ็ม สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ เอ เค นะ ไม่เอาละ ไป จังหวะนี้เราไปขี่น้องเล็กเข้าวงดีกว่านะครับ เฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ตัวเล็กไป ไม่ชอบนะครับ ชอบใหญ่ๆ ใครที่ชอบใหญ่ๆเหมือนผมเนี่ยต้องสั่ง MOS BURGER มากินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ MOS BURGER มีเมนูใหม่มานะครับ เป็นแกงกะหรี่ทงคัตสึเบอร์เกอร์นะครับ หมูทอดทงคัตสึกรอบๆนะครับ ชิ้นโตนะ แล้วก็ราดด้วยซอสแกงกะหรี่นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นเลย ผมลองชิมดูแล้วนะครับ เอ่อ ตัวซอสที่เป็น เอ่อ ซอสแกงกะหรี่นะครับ คือบอกเลยว่าเหมือนกับกินแกงกะหรี่เลยครับ แล้วก็หมูทอดเนี่ยชิ้นใหญ่มากนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ย ผมว่ากินได้สองคนน่ะ แกงกะหรี่ทงคัตสึเบอร์เกอร์นะครับ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ สั่งผ่าน Line MAN Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ เฮ้ยยาวโห น้องเล็ก โอ้โห ดูดู เลือดเหลือครึ่งหลอดเลยโหย บนเนินทางขวานะครับ เราวนหาที่เล่นนะ เฮ้ย ไอ้ปืนนี้ รัวได้แล้ว โอ้โห ดู น้องเล็กจะตายแล้วโหย เอาตายเลย บังอาจนักมาทำน้องเล็กเรานะครับ เขาใช้ เอ่อ ปืน ไอเนี่ย ปืนอะไรนะ เอ็ม เค อะไรอ่ะ ผมลืมชื่อแล้ว แต่ว่าเขาใส่ชุดแต่งนะครับ ทำให้รัวได้นะ โหย ดูน้องดิ น้องควันขึ้นเลย วนหาคนนะครับ รอดูวงต่อไปด้วย เฮ้ย หลังเรา โอ้โห เฮ้ย เขายิงผมปะน่ะ ไกลๆเลย เฮ้ย โอ้โห จะระเบิดแล้ว น้อง น้องไม่ไหวแล้ว ต้องลงนะครับ น้อง น้องระเบิดปะวะ เอ้า น้องตายนะครับ แต่ว่าไม่ระเบิดนะ โอ้โห เอ้ย เหลือสามคนแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยตี้เดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนินตรงนี้ยังเล่นได้อยู่นะ เรารอเล่นตรงเนินนะครับ แล้วก็รอดูวงต่อไปก่อน ถ้าเกิดว่าวงหนีเนี่ยจบเลย เราโล่งนะครับ รถก็ไม่มีนะ น้องก็มาตายแล้ว เฮ้ย แต่ว่าน้องตัวใหญ่อยู่นะครับ ผมว่าเราใช้เป็นที่กำบังได้นะ เฮ้ย ท่านแน่ ข้างหน้าเรา ทำเนียนนะครับ นึกว่าผมไม่เห็นเหรอ รอจังหวะนะ อุ้ย หืม เกือบ หุย เกือบไป เหลือประมาณ สี่สิบ วินะครับ ตรงเนี้ย เรายังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าด้านหลังเราเนี่ยโล่งมากเลย คือจริงๆเนี่ยไม่ปลอดภัยเลย แต่ว่า น้องมาตายตรงนี้นะครับ เราก็ไปไหนไม่ได้เลย ต้องรออย่างเดียวนะครับ รอดูวงต่อไปก่อน เฮ้ย เขาปาระเบิดมาแสดงว่าอยู่ใกล้นะครับ วงมันบีบไปทางซ้ายนะครับ ผมจะวางสโมกตรงก้อนหินนะ แล้วก็ ไปหลบตรงนั้นก่อนครับ ไม่แน่ใจว่าก้อนหินเนี่ยอยู่ในวงหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในวงเนี่ย เราก็งานเข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันโล่งนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูหน้างานนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่นอกวงเนี่ย เราก็ต้องเสี่ยงวิ่งโล่งๆนะครับ มีเสียงเท้านะครับ ทางซ้ายด้านหน้าเรา ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับ เรารอนิ่งๆนะครับ เฮ้ย โดด เอาตายเลย เหลือคนเดียว โห ตกใจหมดเลย ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่รู้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็เลือกวิ่งไม่ถูกเลย เพราะว่า เฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย โหย เฮ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ ยิงกดไว้ กดไว้ ไม่โดนเลย เฮ้ย เขานิ่งๆแปลกๆ ปาระเบิดว่าแล้ว เอาบ้านครับ เราก็มีนะระเบิดอะ เทพมุระเบิดต้องทำงานละ โดนแน่ลูกนี้ เฮ้ย เอาหนีทำไมอะ โอ้โห เอ้ย เสียดาย ผมไม่ได้ปั๊มยานะครับ ก็เลยไม่กล้าสวนนะ กลัวเขาจะสวนกลับมาแล้วก็เราตายนะ เพราะว่าเลือดเราน้อยนะ เหลือสามสิบวินะครับ ระเบิดยังพอมีอยู่ ต้องโดนแล้วลูกเนี้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้า ติดปะเนี่ย โอ้ ช้าเกินไปนะครับ หมดเลยระเบิด ไฟไป โดนไหม โดนปะ ยังนิ่งนะครับ สงสัยจะไม่โดนนะ เหลือประมาณสิบวินะครับ ผมว่าเราต้องปั๊มน้ำปั๊มยานะครับ วงกินพร้อมกันนะ เอาไงดีอะ ถ้าเกิดว่าวิ่งเนี่ยโดนแน่ เฮ้ย เฮ้ย โดนเฉยเลยโอ้โห เฮ้ย แม่นเกิน โอ้โห เราปั๊มยาสู้วงนะครับ รอดูนะ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งเนี่ยเรายิงเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งอ่ะ เราเสียเปรียบนะครับ เฮ้ย วิ่งแล้ว โดน เออ สวย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
We are number one.
พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ